สวัสดีค่ะ เข้าสู่เทศกาลสำคัญของเดือนมกราคมนะคะกำลังจะก้าวเข้าสู่ปีใหม่นะคะ เป็นปีของทาง Lunar New Year นะคะ หรือเทศกาลตรุษจีน ปีนี้เข้าสู่เป็นไงคะ ปีกระต่ายนะคะ นี่เลยมีสัญลักษณ์วางอยู่เยอะแยะ เพราะฉะนั้นจัดบ้านนะคะ ต้อนรับเทศกาลไม่ว่าจะเป็นเทศกาลฉลอง หรือมีเทศกาลทางประเพณีนะคะ ในช่วงนี้บ้านต้องหอมนะคะ แฟนคลับ Maison Berger Paris เนี่ยบ้านหอมอยู่แล้วแน่นอนด้วยตะเกียงวิเศษของเราและน้ำหอมที่ถูกคัดเลือกแล้วนะคะ มาในช่วงเทศกาลพิเศษนี้เนี่ย Maison Berger Paris บอกว่าต้องเสริมฤทธิ์ค่ะด้วยบูเก้นะคะ โดยเฉพาะบูเก้ปีนี้เนี่ยได้ออกแบบสูตรมาทั้งหมด 6 สูตร 6 ฟังก์ชันนะคะ ตรงๆชัดเจนค่ะ เลือกง่าย ฟังก์ชันที่ 1 ถึง 6 เนี่ยนะคะ จริงๆแล้วเหมาะกับทุกห้องในบ้าน ทุกบ้านนะคะ แน่นอนจะต้องมีบางมุมที่เป็นมีกลิ่นอับกลิ่นชื้นค่ะ เพราะฉะนั้นสูตรใหม่เนี่ยเป็นกลิ่นที่แบบต้านกลิ่นเหม็นอับเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยดูโผก่อนนะคะ The Nose ฝากมาบอกว่ามีส่วนผสมนะคะของดอกกุหลาบนะคะ ที่จะช่วยทำให้ลดกลิ่นอับได้นะคะ กลิ่นที่2นะคะ บ้านทุกบ้านมีห้องซักผ้านะคะ ห้องซักผ้าบางทีเราก็จะมีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์นะคะ กลิ่นของห้องซักผ้าเนี่ยเขาจะใช้ตัว anti odor นะคะ เป็นกลิ่นที่มีส่วนผสมของลาเวนเดอร์ค่ะ จริงๆแล้วเวลาเราใช้ตัว anti odor มาเสริมฤทธิ์เนี่ยสินค้าจะมาเป็นในลักษณะบูเก้นะคะ คือเป็นขวดทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เนี่ยเวลาซื้อเราก็จะมาในบรรจุภัณฑ์แบบนี้ พอแกะออกมาเราจะเห็นนะคะ มีบูเก้ซึ่งมีน้ำหอมผสมอยู่แล้วนะคะ แกะใช้ได้เลย แล้วก็จะมีก้านเสียบ ก้านเสียบเนี่ยเรามีให้มาทั้งหมด 8 ก้านนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเอใช้ที่บ้านเนี่ยเพื่อเป็นตัวเสริมฤทธิ์เสริมตะเกียงเนี่ยเอจะใช้เสียบแค่ 4 ก้านนะคะ เพราะเราวางไว้ตามมุมตามห้องต่างๆ ให้หอมฟุ้งขึ้นไปอีกนะคะ ระดับหนึ่งนะคะ อย่างอันนี้เนี่ยอีก 4 ก้านที่เหลือก็เก็บไว้ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ตอนเปิดแล้วเนี่ย อย่าลืมเอาตัวที่เป็น stopper สีขาวนี้ออกนะคะ เพราะว่าแล้วจริงๆแล้วแนะนำไม่ให้ทิ้งนะคะ เก็บเอาไว้ให้ใช้เป็นประโยชน์ มันไม่ได้เสื่อมสลายหรือพังนะคะ อันนี้ก็เก็บไว้ได้นะคะ เพราะว่าเวลาเราจะเลิกใช้หรือห้องนี้เราอาจจะไม่อยากใช้กลิ่นนี้แล้วเนี่ย เราก็สามารถปิดกลับไปได้นะคะเนี่ยส่วนมากมักจะเก็บเป็นเทคนิคนะคะ เก็บตัวนี้ไว้เสมอ พอไม่ได้ใช้เนี่ย เราก็กดกลับเข้าไปนะคะ เนี่ยค่ะ ล็อกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เก็บกลับไปได้นะคะ เมื่อกี้พูดไปถึง2ห้องแล้วนะคะ ห้องที่มีกลิ่นเหม็นอับ ห้องซักผ้านะคะ ห้องถัดไปยอดนิยมเลยค่ะ ตอนนี้ทุกๆบ้านมีไงคะ เพิ่มสมาชิกของครอบครัวนะคะ มีน้องหมาน้องแมวนะคะ ของ Maison Berger Paris ก็ทำมาให้เลยค่ะ กลิ่น anti odor นะคะ ที่มาจากกลิ่นไม่พึงประสงค์จากน้องหมาน้องแมวนะคะ กลิ่นนี้เนี่ย ส่วนผสม สดใสสดชื่นนะคะ มีผลไม้ผสมอยู่ด้วยนะคะ มีแอปเปิลนะคะ แล้วก็ Lily of the Valley นะคะ กลิ่นถัดไปกลิ่นที่4เนี่ยนะคะ แน่นอนห้องนี้ห้องพิเศษเลยค่ะ <laughs> ใช้บ่อยนะคะ มีทั้งแขกมาที่บ้าน ห้องน้ำนั่นเองนะคะ ห้องน้ำรับแขก กลิ่นที่ เราส่วนผสมมาให้อันนี้เนี่ยนะคะ เป็นกลิ่น anti odor นะคะของห้องน้ำเนี่ย ส่วนผสมสำคัญนะคะคือยูคาลิปตัสนะคะ ขวดนี้นะคะ ห้องที่ 5 ยังไม่หมดนะคะ ในบ้านห้องที่5เนี่ยและห้องที่ 6 นี่คือสำคัญมาก ห้องที่ 5 นี่นะคะเดาดู ห้องอะไรคะ ห้องครัวนะคะ เป็นห้องศูนย์รวมของทุกสิ่งอย่างสำคัญผลิตอาหารนะคะ เตรียมอาหาร จัดอาหารหลายท่านบางทีอาจจะนั่งชิมอาหารในห้องนี้ด้วยนะคะ เราก็ต้องมี anti odor นะคะ เป็น bouquet ไว้เสริมฤทธิ์นะคะ ห้องอาหารห้องนี้เนี่ยส่วนผสมก็จะมาจากดอกกุหลาบเหมือนกัน แต่เป็นดอกกุหลาบที่ผสมสูตรลงตัวเพื่อดับกลิ่นในห้องอาหารนะคะ ส่วนกลิ่นสุดท้ายกลิ่นที่ 6 เนี่ยสำหรับบ้านไหนนะคะที่มีแขกมาหรือสมาชิกในบ้านเนี่ยนะคะ มีการ สูบบุหรี่นะคะ มีกลิ่นควันออกมาเนี่ยมีค่ะ bouquet anti odor นะคะ ดับกลิ่นนะคะที่ไม่พึงประสงค์มาจากควันบุหรี่นะคะ ส่วนผสมของเขาจะมาจาก cedarwood ค่ะ ครบทั้งหมดเลยนะคะ 6 ห้อง 6 กลิ่น 6 ฟังก์ชันนะคะ anti odor นะคะ เป็น bouquet เสริมฤทธิ์นะคะ ดับกลิ่นไม่พึงประสงค์นะคะ ใครใช้ตะเกียงอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรใช้ต่อนะคะ แต่ห้องเล็กๆ ตามมุมต่างๆเนี่ยเราสามารถเสริมได้ด้วย bouquet นะคะ แบบนี้นะคะ มากันในรูป หลากหลายสีนะคะ แล้วก็มีก้านเสียบด้วยค่ะ ยังไงในช่วงเทศกาลสำคัญนี้นะคะ ขอให้บ้านหอม หอมทุกห้อง หอมทุกมุมนะคะ ด้วย Maison Berger Paris ค่ะ